คอลเลกชันกำกิ๋นหน้าหนาวมาแล้วครับเนาะ หลังจากตี้วันก่อนเฮาเยียะจอผักกาดไปละ วันนี้ก็เถิงคิวของมันแล้วครับเนาะ นี่ผักขี้หูดก็ว่าภาคกลางเปิ้นฮ้องผักอะหยัง ผัก ผักพึกอีกอะฮะ <laughs> ถ้าจ๋ำบ่ผิดนะ น่าจะแม่น ช่วงนี้หน้าหนาวอากาศเย็นสบาย มันต้องเจอเมนูนี้ครับ เยียะกิ๋นยามเจ๊าก็เปิง ยามแลงก็ลำ ไป ผมจะปามาไปครับเนาะ แก๋งผักขี้หูดใส่ไก่เมียงหม้อๆ นะ ก่อนอื่นเลยนะ เฮาก็ไปเตรียมไปใส่ไปซ่วยล้างทำความสะอาดผักขี้หูดให้กำก่อน เตี้ยมันเป๋นเศษดินเศษฝุ่นเศษหยังเนี่ยนะ ไปซื้อต๋ามกาดเปิ้นตึงวางไว้ต๋ามหน้าร้านโน่นเนาะ ฝุ่นมันตึงเกาะเต็มหมดนะ แล้วก็แก๋งผักขี้หูดของเฮาวันนี้นะ เฮาจะใส่ไก่เนาะ บ่ว่าจะเป๋นไก่พันธุ์ไก่เมียงได้หมด ก็ว่าคนใดจะใส่เนื้อใส่จิ๊นก็ได้ นั่นก็เปิงเหมือนกั๋น มากั๋นว่าเฮาเตรียมผักเตรียมไก่เสร็จเรียบร้อย กำนี้มาต๋ำพริกมาผ่อเคี่ยงมัน พริกเคี่ยงมันแต๊ก็จะมีพริกแห้ง ข่า จะไคร้ หอมเตียม หอมแดง มะแขว่น แล้วก็กะปิสักเกิ่งจ๊อน ตะเอียนะ เฮาก็จะต๋ำหมกปอฮ้ายปอดี ปอถ้าเอาเลียกเอาแหลวล้ำเหลีย เปิ้นฮ้องว่าโขลกหยาบๆ อี้เนาะ บางเตื้ออยู่หออยู่ห้องแถวอยู่คอนโดเนี่ย มันต๋ำเลียกต๋ำแหลวต๋ำเหมือนบ่ได้เนาะ เนาะ เฮาก็ต๋ำหมกปอฮ้ายปอดี อ้อ บ่เป๋นหยังเนาะ หลังจากนั้นเฮาจะไปตั้งกระทะตั้งหม้อขาง เหยาะน้ำมันหื้อหน้อย เอาพริกเอาเคี่ยงตี้เฮาต๋ำละไว้ตะกี้นะ ลงมาคั่วมาจาวกับไก่ครับเนาะ เฮาก็จะผัดจะคั่วไปเรื่อยๆ จ๋นปอจิ๊นไก่น่ะมันหดตั๋วมันเซ็ตตั๋ว หรือว่าคั่วจ๋นปอหื้อพริกอันน่ะมันสาบแตงดังงานแล้ว มันก็นั่นก็ถือว่าได้ละ หลังจากนั้นหื้อเฮาเตรียมน้ำล้างครก น้ำบ่ดาย น้ำหยังก็ได้ น้ำสะอาดก็ได้ บ่ใจ้ว่าน้ำหยังก็ได้นะ ต้องน้ำสะอาดครับเนาะ แล้วก็เฮาจะทำก๋านหับฝาหม้อขางละไว้ แล้วก็ระหว่างนั้นเฮาก็จะมาซอยผักซอยไม้ถ้ามัน ผักไม้ตี้ใส่นั้นแต๊ก็จะมีผักป้อมต้นหอมเนี่ยสองอย่างตะอี้นะ แต่ว่าคนใดบ่มีก็บ่ใส่ก็ได้นะ เพราะว่าตี้ผมเอามาใส่นี่ผมอยากได้ความหอมจากผักป้อมต้นหอมอิ่มได้ มา แล้วก็กำนั้นเฮาก็ไปใจ๊ผ่อไก่ผ่อหยังตี้เฮาต้มละไว้เนี่ย กันว่าน้ำในหม้อขางมันเดือด ไก่มันเริ่มสุกดี เฮาก็จะเอาผักขี้หูดตี้เฮาเตรียมไว้ใส่ไว้อันน่ะใส่ลงไป แล้วก็หลังจากตี้ใส่ผักลงไปแล้วนะ เฮาก็กวนปุ้นกวนเพ่ถ้าหื้อผักมันเริ่มยุบเริ่มยอบก็ปรุงรสได้เลย ก๋านปรุงรสก็จะใส่ซุปก้อนนี่สักก้อน เกลือ ชูรส แล้วก็น้ำฮ้าครับ น้ำปลาร้านั่นนะ หลังจากนั้นก่อนตี้จะดับแก๊สปิดไฟก็จะอุยผักป้อมต้นหอมตี้เฮาเตรียมไว้ซอยไว้น่ะใส่ลงไปสักหน้อย กำนั้นก็กวนปุ้นกวนเพ่กวนซ้ายกวนขวาหื้อก็ปอละ ถือว่าได้ละครับเนาะ นี่แก๋งผักขี้หูดในอุดมคติ หน้าต๋ามันต้องจะนี่ครับเนาะ แต่ถ้าถามว่าผักขี้หูดผักพึกเนี่ยรสชาติมันเป๋นจะใด มันก็มันก็จะประมาณว่าเปิ้นฮ้องว่าอะหยัง วาซาบิเมืองไทยอีกอะเนาะ <laughs> ตี้เปิ้นฮ้องกั๋นนะ มันก็จะมีรสชาติแบบเคียวๆ คืนๆ มันๆ หวานๆ หื้อหน้อย รวมๆ แล้วบอกเลยเอามาแก๋งจะนี่นะ เน็ตคือ แล้วก็ช่วงนี้เนาะ หน้ามันก็แล้ว หน้าหนาวนี่นะ ผักขี้หูดนี่ป่งดีขนาดนะ คนใดมักแก๋งผักแก๋งไม้นี่บ่น่าพลาดเลยนะเมนูนี้ ตึงบอกเลยนะ เป๋นเมนูยอดฮิตเนาะ คอลเลกชันเมนูหน้าหนาวเหียกำแล้ว บอกเลยต้องจัด